น่าขยะแขยงสองอันนี้ยังไม่ถูกลบเลือนไปจากประเทศไทยผมก็จะต้องพูดอย่างนี้ไปชั่วกาลอวสานหรือจนกว่าผมจะตายครับ เอ้า
เราจะพูดไปร่วมกัน
คุณหมออย่าไปพูดอะไรเลื่อนลอยสิ ผมไม่พูดเลื่อนลอยครับ มันเป็นไปได้แล้วอาจารย์ชดาเป็นคนบอกเอง ว่าการฆ่าประชาชนสองมือเปล่ากลางถนนเนี่ยมันนิรโทษไปหมดเลย ยกเว้นเที่ยวนี้ครับมันไม่ได้นิรโทษ เพราะเหตุว่ามันมั่นใจว่า พวกคนเสื้อแดงทั้งหลายเนี่ย กูกุดหัวมึงได้แน่นอนขออนุญาตใช้ภาษาชาวบ้าน กูกุดหัวมึงทุกคนได้แน่นอนกูจับมึงเข้าคุกกูฆ่ามึงได้แน่นอนเพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ยย่ามใจมาก นะก็เลยไม่นิรโทษ แต่ในความย่ามใจเขาก็เปิดโอกาสขึ้นครับอันนี้ผมขออนุญาตให้ทุกท่านนะฮะท่านจะฝืนใจหรือไม่ฝืนใจก็แล้วแต่ ปรบมือให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์หน่อยสิครับ เพราะว่ายิ่งลักษณ์นี่แหละ ชันสูตรพลิกศพ แล้วก็นำเรื่องส่ง ศาลให้ชี้ มีคำสั่งการตายประมาณ20 กว่าศพ ได้เรื่องเลยผมไม่มองนะครับว่ากปปส.หรือสุเทพเทือกสุบรรณมันมา อะไรประกาศตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์และเป็นเหตุให้ ประยุทธ์จันทร์โอชาเขายึดอำนาจผมมองต่างนะครับผมมองว่าประการสำคัญที่สุด ก็คือคำสั่งการตายของศาลมันชัด อย่างเช่น6 ศพวัดปทุมมันชัด ศาลสั่งชัด ว่า6 ศพนั้นถูกยิงโดยทหารบนรางรถไฟฟ้าครับ มีชื่อมีกรมมีกองระดับพลทหารระดับในสิบในร้อยในพันเรียบร้อยหมด อ้าวแล้วหมอทำไมไม่เดินเรื่องต่อนี่ไง ผมก็เรียนมาบอกรัฐบาลซึ่งรัฐบาลนั่นแหละจะทำได้ ก็คือว่า DSI เนี่ยเขาส่งเรื่องไปแล้วครับ เดินไปเส้นทางของทหาร แต่พอเดินไปเส้นทางของทหารท่านที่เคารพ
หยุดเลยจ้า
มันต้องไปอัยการทหารเป็น step แรกสุด เป็นก้าวแรก